สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
พบกับ
นะเรียกว่าเรามา collab กันอีกแล้วนะประสิทธิ์จากหุ้นอินไซด์
ครับผม ครับผม
นะวันนี้เราจะมีหัวข้ออะไรคุยเรื่องเงินบุญเงินบุญฮะวันนี้
ครับก็คือตอนนี้นะครับ มันใกล้มันใกล้ปีใหม่แล้วอีกไม่กี่วันก็ปีใหม่ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
ทีนี้คนรอเงินบุญเนี่ยรอมาเป็นปีก็ยังไม่ได้
โอ
แล้วเขามีการเลื่อนนะครับเขาเลื่อนว่าหลังเอเปกเงินจะออกนะครับ
้
ในฐานะที่เราสองคนเนี่ยเป็นนักข่าวสายการเงิน
อืม ครับผม
เราเนี่ยสัมภาษณ์ทางรัฐมนตรีคลังผู้ว่าแบงค์ชาติเรา ทำงานอยู่อย่างเงี้ยมาหลายเป็นสิบปีใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ครับ ก็คืออยากจะให้พี่ประสิทธิ์กรโชคอนันต์นะครับซึ่งเป็นบรรณาธิการบริหารและเจ้าของนะครับสื่อหุ้นอินไซต์
ครับผม
ซึ่งเกี่ยวกับการลงทุนหุ้นโดยเฉพาะเลยโดยตรงเลยนะครับการลงทุนต่างๆนะครับ
ครับผม
คำบอกในวงการนี้มานานนะครับ
โอ้ยาวนานนานจริง
อยากจะพูดถึงนี่คือมีคนเนี่ยหลงเชื่อว่าเอาเงินร้อยไปแลกเงินล้าน ซึ่งเงินจะมาจากกระทรวงการคลังและแบงก์ชาติ พี่ประสิทธิ์มีความเห็นยังไงบ้างครับ
ๆโอ้โหนะฮะเรื่องละ ร้อยบาทแลกล้านบาทแค่ฟังแล้วก็แบบแล้วมาจากกระทรวงการคลังด้วย
อืม ครับผม
มันเป็นไปไม่ได้เลยเอางี้แล้วกัน
อืม
นะเนี่ยผมเชื่อว่าเดี๋ยวก็ทำอะไรเป็นเป็นการท้าทายยั่ว
อืม
กิเลสนะราคะ
ครับผม ครับ
ในจิตใจของเราเนี่ยแบบเฮ้ย ร้อยบาทได้ล้าน
อืม
อืม ไม่รู้ว่าเสี่ยง
อืม
ก็น่าจะลอง
อืม
เผื่อฟุกเผื่อฟุก
อืม
ทั้งที่ว่า มันจะไม่จริง
ครับ ครับ คือมันจะฟุกได้ยังไงพี่อันนี้คือแบบ
เอ้า
สมมตินะ
ก็
หนึ่งร้อยเนี่ยแล้วสมมติกระทรวงการคลังจะเอาเงินที่ไหนมาให้หนึ่งร้อย
เอ้าเวลาเวลาเขาจะขายโฆษณาขายของใช่ไหมเขาก็ต้องแบบเฮ้ยสร้างปรากฏการณ์เนี่ยเป็นคนได้ได้จริง
อ๋อครับ อืม
นะเฮ้ยมันมีจริงแล้วเนี่ย
ครับ
คนต่อไปก็มีโอกาสได้ลุ้นนะเป็นความหวังอ่ะพูดง่ายๆ
อืม เป็นความหวังเป็นความหวัง
อาจจะเป็นแบบตุ๊กตาตัวปลอมก็ได้
อ๋อครับผม
นะตรงจุดนี้ซึ่งมันไม่ใช่แบบอย่างงู้นอย่างนี้ตรงจุดนี้อาจารย์
ครับผมครับ คือเนี่ยที่ผมสงสัยก็คือว่า แบงก์ชาติจะเอาเงินจากไหนมาให้ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม
แน่นอนอยู่แล้วนะแค่รัฐบาลต้องหาเงินมาพัฒนาประเทศ มาจ่ายหนี้คืนสินนี่ก็
อืม
ลำบากแล้วงี้แล้วกัน
ครับ
นะเรียกว่างบประมาณในการเพิ่มขึ้นทุกปี
ครับ
นะเรื่องโอ้โหหลายอย่างเนาะทั้ง
ครับ
เงินข้าราชการทั้งพัฒนาประเทศอะไรเงี้ยมันต้องควบคู่กันไปตรงจุดนี้
อืม ครับผมครับ ครับครับเอาจะปีใหม่แล้วนะครับอยากให้พี่ฝากถึง คนที่ยังตาไม่สว่าง
ครับผม
กระตุ้นนิดนึง
เอางี้แล้วกันนะผมเชื่อว่าในรอบหลายๆปีที่ผ่านมาเรื่องร้อยแลกล้านเนี่ยคงเกิดขึ้นแบบว่า แบบรัวๆนะซึ่งปีใหม่ผมเชื่อว่าคงจะมีเวอร์ชั่นใหม่ๆ
อืม อืมเวอร์ชันใหม่ๆครับ
มามาหลอกมาตุ๋น <laughs> ให้กับคนที่แบบเฮ้ยไม่
ครับผม
โลภแล้วกันเอาอย่างนั้นแล้วก็แบบเอออยากจะลองเสี่ยงลองนู่นลองนี่ดูอันนี้ก็ไม่ใช่ความผิดนะครับถือว่าก็เป็นอะไรที่แบบ
ครับ อืม
ลองทดลองกันได้นะแต่ว่าอย่าไปหวังเลยว่ามันจะได้จริงมัน ใครมันจะเอาเงิน
ครับผม
นะว่าเงินล้านมาให้แบบแค่ร้อยหนึ่ง
อืมครับ
นะนะการลงทุนนะโง่เดี๋ยวนะ ปีหน้าเนี่ยการลงทุนหุ้นยังต้องเสียภาษีเลย
อืม อืม
เออภาษีขายหุ้นต้องเสีย
อืม
อ่าเหมือนกับหลอกนะ
อ่าครับผม
ซื้อไม่เสียภาษีแต่โดนค่าคอมโดนแวตด้วยก็เสียไปแล้วนะ
อืมครับ
เออคราวนี้ก็มีทั้งปีหน้าก็มีทั้งเสียภาษีขายหุ้น
ครับ ครับ
นะแล้วก็โดนแวตด้วยได้ด้วยรวมๆแล้วก็ถือว่าเขามาเปรียบเทียบกันนะว่า
ครับ ครับ
บ้านเรายัง
อืม
ถูกกว่า ต่างประเทศเอาเลยแล้วกัน
อืม ครับ ครับ โอ้โหพูดถึงถ้าถ้าเป็นอย่างนี้จริงนะ เราก็เลิกเราเลิกเล่นหุ้นดีกว่าไหมจ่ายร้อยเดียวได้ล้าน เราเล่นหุ้น
มันเป็นไปไม่ได้นะผมว่าเอาเงินร้อยบาทนะซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชค
ครับ
อันนี้คือแบบว่าของจริงเอาเงินถ้าถูกคือได้รางวัลจริงๆอ่ะ
อ่า ครับ
นะแต่อย่าลืมนะอย่าให้เมียเมือไปขึ้นเงินนะ
อ๋อ
เดี๋ยวมีปัญหากันได้ต้องอย่าได้
ครับผมครับผมนะครับคือการลงทุนทุกอย่างเนี่ยมีความเสี่ยงแต่การลงทุนเงินบุญนี่มีความศูนย์หรือเปล่าศูนย์อย่างเดียวไม่มีไม่มีความเสี่ยง
โหเรียกว่าเสี่ยงอย่างเดียวเลยศูนย์ด้วยเสี่ยงที่จะศูนย์เอางี้แล้วกัน
ศูนย์เลย อืมครับ ครับผมครับ โอเคครับคือนโยบายของเงินบุญนะครับพูดตรงนะเขาไม่เน้นลงเขาไม่เน้นลงทุนนะครับต้มตุ๋นอย่างเดียวครับท่านผู้ชม ครับ
ครับผม
โอเคครับขอบคุณพี่พี่ประสิทธิ์มากครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับอ่าเราลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับผม
ครับ พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ นี่